มาแล้วครับขบวน 75 นะครับ วันนี้ช้าอยู่ 17 นาทีนะครับกำลังจะผ่าน เครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านกุศลนะครับ มารอดูขบวน 75 ผ่านได้เลยนะครับ วันนี้ขบวน 75 ช้า 17 นาทีนะครับ มีคนเดินลงไปด้วยนะครับ มาดูไม้กั้นดังที่นี่ได้เลยนะ ขอบคุณครับ รถกำลังจะใกล้มาถึงที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ เครื่องกั้นอัตโนมัติ ซุ้มกุศะหรือ ที่เรียกกันว่าบ้านยางบึงกันนะครับผมจะดังนะครับ มาดูการทำงานของไม้กั้นที่นี่ได้เลยนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ สักครู่ แสงไฟเข้าใกล้มาทุกทีแล้วนะครับผม มารอดูขบวนผ่านนะครับ มาแล้วครับ ขบวน 75 นะครับบีดเสียงบีดมาแต่ไกลเลยนะครับ แสงเข้าใกล้มาทุกทีเลยครับ มีรถกระบะขึ้นมาด้วยนะครับ รถไฟกำลังมาด้วยนะครับ ไม้กั้นดังแล้วนะครับผมมาดูขบวนผ่านได้เลยนะครับ เขาบีดยาวนะครับผม มาดูขบวนผ่านได้เลยนะครับ มีคนผ่านไม้กั้นด้วยนะครับ มาดูขบวนผ่านได้เลยนะครับ เสียงดังชัดเจนนะครับผมไม้กั้นรถไฟ อัตโนมัติบ้านกุศะนะครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับขบวน 75 นะครับผม ไปด้วยความเร็วนะครับ จะถ่ายคลิปอะไรฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับ ชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ